วันที่ฉันก้าวเดินทางเส้นนี้ เป็นวิธีทางเดินของลูกผู้ชาย บนเส้นทางที่ผ่านอุปสรรคมากมาย แต่จุดหมายก็คือเส้นชัย ถึงดวงดาว บนถนนทางเดินที่ไกลต่อจุดหมาย สุดเส้นทางที่แสนไกลใจยังมีเธอ ลำบากยากแค่ไหนไม่ท้อไม่หวั่น เธอเป็นกำลังใจ ขอสู้แม้พิการหัวใจดวงนี้จะทำทุกอย่างเพื่อเธอ จะสู้จะทนจนหมดใจเพื่อไขว่คว้าดาวแทนใจดวงนี้ที่มั่นคงซื่อตรงเสมอจะรักเธอ จนชั่วฟ้าดินสลาย เมื่อวันเวลาหมุนผ่านชะตาชีวิตถูกกำหนดไว้ เย่เย่เย่ ใจยังมั่นคงไม่เปลี่ยนขีดเขียนความฝันไว้บนเส้นทางไปกับเธอ แทนใจดวงนี้ที่มั่นคงซื่อตรงเสมอจะรักเธอ จนชั่วฟ้าดินสลาย ใจยังมีเธอ
สนับสนุนโดย
50 ปีเบทาโกรเพื่อคุณภาพชีวิต
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ล้อมไว้หมดแล้ว ลงมามอบตัวที่ดีๆอย่าคิดต่อสู้ ยา เฮ้ยยาอดทนเว้ย ยาอดทนไว้นะเว้ยอดทนไว้เพื่อนอดทนไว้เองต้องอดทนเองต้องไม่เป็นอะไร วิทยุไปที่กองพันให้ส่งคอปเตอร์มารับด่วน
อินทรีจากเสือดำอินทรีจากเสือดำขอรับการสนับสนุนอากาศยานปีกหมุนมารับผู้บาดเจ็บจำนวน1รายด่วน
ไอ้แมน ขอบใจเองมาก ข้าคงทนไม่ไหวละ ไอ้แมน เองไปคุมสถานการณ์ไว้ก่อน เองจะสั่งเดินหน้าต่อหรือสั่งถอยเองตัดสินใจไปเลย ปล่อยไอ้ข้าตายอยู่ตรงนี้ไม่ต้องมาสนใจข้าไป
ไม่ได้เว้ย ข้าจะทิ้งเพื่อนไม่ได้ ถ้าจะตาย เองกับข้าต้องตายด้วยกันเข้าใจป่ะ ปัญญา
อย่าคิดมากเลยนะคะผู้พัน งานราชการเนี่ยก็ต้องทำตามคำสั่งเจ้านายจ่าแมนเขาคงเข้าใจอะค่ะ
ผมรู้จักนิสัยมันดีตั้งแต่สมัยเรียนนายสิบด้วยกัน กี่ปีกี่ปีนิสัยมันไม่เคยเปลี่ยน
ตอนนั้นนะเป็นเพื่อนแต่ว่าตอนนี้คุณเป็นผู้บังคับบัญชาของจ่าแมนแล้วนะคะ
ก็นี่แหละ มันยิ่งตั้งแง่ว่าผมเนี่ยลืมความเป็นเพื่อนชอบเอายศเอาตำแหน่งไปใช้กับมัน
อ้าวแล้วผู้พันจะทำยังไงอะคะผู้พันจะเอายศเอาตำแหน่งเนี่ยมาปกป้องเพื่อนอย่างนั้นเหรอคะ
ไอ้แมนนะไอ้แมนเองกับข้าเนี่ยไม่น่าเกิดมาเป็นเพื่อนกันเลย
เกรงใจเพื่อนหรือว่าเกรงใจเมียเพื่อนกันแน่
เป็นคำสั่งนาย ก็ดีแต่คำสั่งนายมาอ้างแล้ววะก็รู้อยู่แล้วว่าพรุ่งนี้ เราจะจัดงานเลี้ยงฉลองที่ลูกเราจบเตรียมทหารแล้วก็ย้ายเราไปอยู่จปร.
นายก็เลื่อนไปก่อนสิ ยังมีโอกาสอีกตั้งหลายครั้งที่นายจะเลี้ยงฉลองให้ลูกชาย กว่าจะเรียนจบจปรเนี่ยกี่ปีเองรู้ไหม
ลือก็พูดง่าย
พี่แมน พูดจากับพี่ปัญญาเขาดีๆหน่อยสิ ตอนเนี้ยท่านเลื่อนยศเป็นนายพันแล้วนะ ให้เกียรติท่านนิดนึง
ไม่เป็นไรครับคุณสุดใจ ผมกับไอ้แมนเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่โรงเรียนนายสิบ ผมขอเพียงแค่เขาให้เกียรติผมต่อหน้าลูกน้อง กับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ก็พอละ นี่แมน ถ้าเองไม่อยากไปงานนี้นะเองรีบไปหาผู้การเขาซะ ท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงคำสั่งได้ สุดใจสบายดีนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะผู้พัน
กลับก่อนนะ
ขอบคุณค่ะผู้พัน พูดซะอ่อนหวานทุเรศ
พี่แมน เลิกกันแน่กันแหน่ฉันสักทีได้ไหม นี่เรื่องมันก็นานมากแล้วนะ จนลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว
น้องครับใจเย็นนะครับ น้องยังเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอศิลปินออกมานะครับ น้องใจเย็นนะครับอย่า
ยายหมอกฟ้า ทำอะไรอยู่เนี่ยเร็วๆหน่อยชักช้าจริงเลยนะเธอ
ไอ้เดี๋ยวหยุด
อะไรของเธออีก
เหมือนดาวเธอแน่ใจเหรอว่าโชชุนจังอยู่ที่นี่อ่ะ
นี่เธอจะมารังเลอะไรอีกฮะนู้นไงตรงนู้นไงเธอเห็นไหมคนเต็มเลยนู้นน่ะนู้นไงมีป้ายเต็มเลยตรงนู้นน่ะ
อ๋อ ใช่แล้วโชชุนจังอยู่ที่นี่จริงๆด้วย
นี่ เขาชื่อโชชุนจังไม่ใช่โชฉุนจังเธอเรียกให้มันถูกหน่อยสิ
โอ้ยนั่นแหละนั่นแหละจะโชชุนจังหรือโชฉุนจังกับไอดอลของฉันนั่นแหละ
พูดมากนะรีบไปกันเถอะ ไปเร็ว
หล่อมาก แกหล่อมาก อุ้ย smart อะแก
เท่แมนมากๆเลยอะแก
ฉันนะกำลังหาเพื่อนไปกินส้มตำที่ร้านนิตยาไก่ย่างพอดีเลยอะ อย่างเงี้ยไม่ต้องใส่พริกเพิ่มแล้ว
แล้วมันจะอร่อยเหรอเธอ
ก็จานเนี่ยแซ่บอยู่แล้วอะ
แต่ฉันว่านะเท่ๆอย่างเงี้ยต้องชวนไปกินไอติมที่ร้านสเวนเซ่นนะแก นั่งมองกันไปมองกันมาคงหวานมันน่าดูแก
นี่พวกเธอมัวแต่พูดกันอยู่ได้เดี๋ยวเข้างานไม่ทันกันพอดีหรอก
งั้น เข้าไปขอเซลฟี่หน่อยดีกว่า หล่อๆอย่างเงี้ยหายาก พี่คะ ขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมคะ
น้องใจเย็นก่อนนะครับ อย่าเพิ่งดันเข้ามานะครับน้องครับอย่าเพิ่งดันเข้ามานะครับ อย่าปีนเข้ามาครับ
พี่คะพี่คะพี่คะโชชุนจังจะออกมาเมื่อไหร่อะคะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ถ้าน้องจะรอน้องก็ต้องรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
โอ้
น้องใจเย็นนะครับ
พี่ไม่รู้เวลาเหรอคะ
ไม่รู้จริงๆเหรอคะ
โอ้
น้องใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งดันเข้ามานะครับ
จะออกมากี่โมงอะ
มาแน่เลยอ่ะ
ใจเย็นนะครับ
เอาไงดีอะ
ใจเย็นนะครับน้องครับอย่าเพิ่งดันเข้ามาด้านหลังอย่าเพิ่งดันเข้ามานะครับ
โอ๊ย
โอ้ยจะเอาไม่อ่ยู่แล้วนะครับเดี๋ยวศิลปินก็ออกมาแล้วนะครับ
ไม่ใช ฉันขอโทษ
ไอ้ดาวร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยฉันเมื่อยแล้วเนี่ย
ฉันขอโทษ
ดูสิเนี่ยฉันแต่งหน้ามาเต็มขนาดเนี้ยยังไม่ได้เซลฟี่กับโชชุนจังเลยอะ
เอานะ
แม้แต่ใบหูนะก็ไม่ได้เห็นเฮ้ย
เดี๋ยวรอบหน้าฉันพามาใหม่นะ
ฉันไม่มากับเธอแล้ว
โอ้ย ใครจะไปรู้ล่ะว่าจะไม่ออกมาให้เห็นเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวรอบหน้าฉันพาเธอมาเป็นติ่งอีกนะ
โอ้โหยังจะมีรอบหน้าอีกเหรอคะไม่ละล่ะหมอกฟ้าลาออกจากความเป็นติ่งเด็ดขาดเลย้
โอ ย
ถ้าโชชุนจังบ้าบออะไรของเธอมาอีกแล้วก็นะไม่ต้องมาชวนฉันเลยลมเสีย
โห อ๋อนี่ที่เธอบอกว่าเปลี่ยนชื่อเขาเป็นนายโชฉุนจังเนี่ย ฉันว่าเธอเรียกถูกแล้วล่ะ กาดเอารถมารับปุ๊บก็รีบขึ้นรถปั๊บแฟนคลับยังไม่ได้เห็นหน้าเลยอ่ะเสียเวลามาคอย
ใช่เสียเวลามากๆ รู้งี้ไม่มาตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้โหเอานะเอานะมาเซลฟี่กันดีกว่าฉันเข้ากล้องก่อน สวยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขโมยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะขโมยค่ะ
เข้าสู่ประตูสวรรค์ ไปเลย